ตายแล้วตายแล้ว มันเป็นเรื่องของสคริปต์ใช่ไหมน้อง ถูกต้องครับ คือว่าเขาเรียงคิวผิดนิดนึงนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่เนื่องจากว่าเรามางานคราวนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับความรักเป็นเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ เราก็อยากจะมาพูดถึงความรักของน้องๆกันบ้าง ครับผมโดยการที่เราจะมีการ เล่นเกมคำถามกันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผม เริ่มจากคำถามแรกดีกว่าเป็นคำถามที่ รางวัลคือไม่มีครับ แต่ว่าอยากรู้อยากให้พี่ๆทุกคนรู้นะครับผมคำถามแรกนะครับคือถามว่า คุณคิดว่าอวัยวะส่วนไหนของตัวเองมีเสน่ห์ที่สุด เพราะอะไรนะครับผมแล้วก็เราขอเริ่มจากน้องที่เล็กที่สุดเลยแล้วกันครับน้องน้ำแข็งครับ เราเล่นเราเล่นเราเล่น อวัยวะส่วนไหนของเราที่เราคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
ก็จะเป็น ขนตามั้งครับ
น้องน้ำแข็งพี่ไปดูใน YouTube มาครับน้อง <laughs> คือว่าขนตาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในการทำ butterfly kiss ได้ รู้จัก butterfly kiss ไหมครับคือเป็นการที่แบบว่าคนเราเนี่ยเอาขนตาเนี่ยมาบอกว่ามากุ๊บกิ๊บใส่แก้มกันแค่นั้นน่ารักกุ๊บกิ๊บนะครับ เฮ้ย ดีที่อยู่ในร่มเดี๋ยวฟ้าผ่า นะครับผมโอเคของเราคือขนตาแน่ใจนะครับโอเคมาที่บอสฮาร์บ้างครับ บอสฮาร์ คิ้วครับคิ้ว นี่คือให้แฟนคลับเลือกให้ใช่ไหมครับเอ้ย ครับผมมาน้องนัตตี้บ้างดีกว่าครับ
อะไรดีล่ะ เออ อืม
พี่ว่าเท้าเล็กๆหรือเปล่า
เออ เท้าเล็กๆเหรอคะมีเอารักแร้แล้วกันค่ะเออ
โอ้ย แรง
เมื่อกี้เห็นพี่น้ำแข็งบอกอ่ะก็ค่ะเอาอันนั้นแล้วกัน
ครับ เป็นส่วนที่มีเสน่ห์ที่สุดนะครับเวลาถูกใจใครแบบว่าอยากให้เขาตาถึงก็ อย่างนี้เหรอ
เอองั้นเอาตาแล้วกันค่ะตา
อ๋อตานะครับผมโอเค
ตา
มาน้องกรีนเลยดีกว่าครับ
อันที่จริงกินก็คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ทุกส่วนนะ
โอ้โห ได้ใจได้ใจ
แต่ว่าที่คิดว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คงสีผิวครับ นะ
ครับ
เพราะว่านวลเนียนดูดีกำลังดีครับ
อ๋อถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับผม
เป็นเสน่ห์ฮะ
เราสามารถโด่งดังได้ในยุโรปเลยน้องกรีนพี่เชื่อ
อุ้ย ครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาชมว่ากินเป็นสเปคฝรั่ง
เฮ้ยจริงเพื่อนพี่นะไป AFS มาอย่างเงี้ยผมฮอตมากเลยอะ
ฮอตมาเดี๋ยวกินจะวันนี้เดี๋ยวบินออกนะฮะ
จริง ดูนะ มาคำถามข้อที่2บ้างดีกว่าครับผมอยากจะถามว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราสี่คนเนี่ยอยากจะบอกรักแฟนคลับเนี่ยแต่ว่าคือเราพูดไม่ได้อะ ถ้าเราไม่พูดเนี่ยมันต้องกระทำออกมาเนี่ยเราต้องแสดงออกยังไงดีครับ เริ่มจากด้านนู้นก่อนบ้างครับน้องกรีนครับ
อ๋อ พูดไม่ได้เหรอฮะ
ครับผม
เขียนเนาะโอ้น้องก็ง่ายดีก็เขียนถ้าเกิดพูดไม่ได้จริงๆ
แสดงออกด้วยท่าทาง
แสดงออกด้วยท่าทางนะฮะ ของกินคงไม่ต้องมีท่าทางอะไรมากเพราะว่าอยากให้ทุกคนเพียงแค่มองเข้ามาในแววตาของตัวเอง ใช้สายตาส่งผ่านครับพี่แม็กฮะ
ครับ อ๋อครับผม
ฮะ
ถือว่า spark เลย
ไปนัตตี้เดินลุก
ของพี่กีนะคะมองแววตานะของหนูนี่ชอบการกระทำค่ะ
ครับ ชอบไหมครับชอบไหมครับ ผมชอบครับ เราเลยครับผมมาบอลฮาร์บ้างนะฮะ โอ้โห เฮ้ยน้ำแข็ง น้ำแข็ง เขาแรงว่ะ เขาแรงว่ะน้ำแข็ง
พูดไม่ได้เลยเรา
ใช่ครับเฮ้ยอย่าถอดดิ
ยัง
พี่ใจหายหมดเลย
เทิดทูนแฟนคลับเหนือหัวครับ
ครับถือว่าไหว้เลยครับรักผมเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ผม
มาข้อสุดท้ายดีกว่าครับผมคำถามข้อที่3ครับสำหรับนางเอกของเราวันนี้นะครับผมนางเอกของงานนี้คือน้องนัตตี้นะครับผู้หญิงคนเดียว ครับ จะถามน้องนัตตี้นะครับว่าไม่ต้องดูพี่ถาม นะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าวันนี้พี่จะให้น้องนัตตี้เนี่ยเลือกหนุ่มแบบว่า3คนที่มาอยู่กับเราเนี่ยในคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยนะครับ จะเลือกเพราะอะไรใครที่ทำให้เราประทับใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็อยากให้หนุ่มๆเนี่ยแสดงออกกัน คนละครั้งนะครับผมเพื่อให้น้องนัตตี้เนี่ยประทับใจ เราจะมีวิธีการแบบว่าจีบสาวยังไงที่แบบว่าฟุบเดียวอยู่หมัดอะไรเงี้ย เริ่มจากบอสฮาร์ปก่อนบ้างนะฮะ คนอื่นก็เริ่มก่อนนะ บอสจะมีวิธีการทำไงให้นัตตี้ประทับใจครับ ขอหนึ่งดอกแต่ว่าเอาอยู่เลย ต้องใช้ไมค์ไหม นี่ อะไรเนี่ยคุณถูกชนเหรอ ทำอะไรก็ได้ครับ ใส่แว่นนะฮะ น้องบอลเรียกภาษากายนะครับโอเค ฮะ ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ เขาต้องใช้มุมกล้องกันสิครับใช่ไหม น้องเขาเป็นเด็กเป็นเล็ก เขาบอกว่าเอากีเหรอ ใครพร้อมมาใครพร้อม
อายุเท่าไหร่เองเนี่ยฮะ
โอ้โหกิน
มานัตตี้ลูกพี่ขอมืออีกทีหนึ่งลูก นัตตี้นัตตี้อย่าแหย่งพี่สิลูก พี่สะอาดลูกนะ เมื่อกี้บอลเขาใช้มุมกล้อง ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
มือเกมมือเกม
อีกนิดเดียวนี่เล็บน้องนัตตี้หลุดแล้วเนี่ย
เยาวชนครับกินจอมพยาน
ครับครับโอเคครับ
เขา ไม่พระจันทร์นะครับไม่พูดครับนัตตี้หลับตา หลับตาหันหน้า หลับหันหน้าออกมาหันหน้าออกมา
เฮ้ย พี่เสียวแทน
พี่บอกรักใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะพูดเป็นคำพูดนะครับ
ครับ
จะบอกให้เขาสบาย
น้องครับอย่างนี้แถววัดโพธิ์คงบอกรักกันทุกวัน นะ แต่ก็ดีครับถือว่าเป็นการบอกที่ดีบอกรักพี่บ้างได้ไหม สุดยอดสุดยอดครับ เข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของเราดีกว่านะครับที่เราจะมีการแจกรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากน้องๆให้กับแฟนคลับมีทั้งหมด4รางวัลเดี๋ยวขอฉลากขึ้นมาเลยครับ จับเลยครับผม
กินจับเลยไหนกินจับเลยดิ
ว่าแล้ว
เฮ้ย โอเค จับได้คนละรางวัลนะครับรางวัลมีทั้งหมด4รางวัลนะครับ นี่คุณครูนั่งกันแถวไหนครับเนี่ยมองไม่เห็นเลยคุณครูอยู่ไหนครับ ครูรักอยู่ไหนครับ กลับมาแล้วเหรอ
รู้
รู้ได้ไง
แล้วคุณครูที่เหลือนั่งอยู่แถวไหนครับ อ๋อครับผม โอเคครบกันหรือยังครับ
ได้ครบแล้วครับ
โอเคอ่านทีละคนเลยครับเริ่มจากเอง
ของจีนนะฮะผู้โชคดีนะฮะได้แก่ F1 ครับผม F F นะฮะ F Frog ครับ
F
Frog 1นะฮะคนไหนเอ่ยเงียบเลยคนไหนฮะ โอ้ นางมาแล้วครับขอเสียงปรบมือให้นางด้วยนะฮะ ใช่ไหมฮะ ใช่หรือเปล่า
เขาดูงงๆเขาได้หรือเปล่า
เขายังตกใจอยู่
อ๋อใช่ไหมฮะ
มาแล้วทำไมน้องเราไม่เห็นหน้าเลยมาต่อไปของน้องนัตตี้เลยลูก
เอาคนต่อไปครับต่อไป เบอร์อะไรครับนัตตี้
H13 ค่ะ
H13 ครับ
ใครได้คะ
ยกมือมาแล้วครับมาแล้ว ครับ
Oh, come on, babe. <laughs>
ของน้องบอส
ครับได้ H5 ครับ
H5 ครับ
H ไม่เห็นมีใครดีใจวะ
ไม่มีเหรอ
H5
H5 ไม่มีอ่ะบอสจับหน่อย อะไรวะเนี่ย
อ๋อ E19 ครับ
E19 E19 ครับไหนครับ มาแล้วครับมาเลยครับ ไปของผมนะครับ G ไหน G แถวไหนครับแถว G โอ้คนเดียว เลยเหรอ G2 ครับไปเอาไม่ใช่ด้วยเอาผู้สาวมีอยู่คนเดียวแล้วนะ
เอา
G2 ไม่มีครับทำไมครับทำไม
ขึ้นมาหน่อยเถอะ
G2 อ่ะ G2 เพิ่งรู้ตัวเองว่า G2
G2 มาแล้วนะครับ
คุณพี่ครับ
สรุปว่าครบยังเอ่ย
ครบแล้วครับครบแล้วครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขึ้นมารับรางวัลถ่ายรูปเลยนะครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นเลยนะ ขึ้นลำบากแล้วครับนิดนึงได้ไหมน้องอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ
นะ เดี๋ยวผมเอาตัวผมมาตรงนี้ก็ได้
เอาตัวผมไว้ตรงนี้ โอเคครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่คนนี้ได้รางวัลบ่อยนะ เจอผมเอาตัว ใส่ได้เลยพี่
โอเค โอเคครับเราเข้าสู่ช่วงท้ายของวันนี้นะครับผมเป็นช่วงความมันแล้วดีกว่าครับบอกรักแบบมันๆกันบ้างนะครับผม เริ่มช่วงแล้ว